ฮะ เอาใหม่โยม อัดคลิปสามเทื่อแล้วบ่เข้าจักเทื่อ มันเป็นอิหยัง มันเสียบบ่ถืกฮู <laughs> ฮูโทรศัพท์ อัดคลิปสามเทื่อแล้วบ่ได้จักคลิป เพราะหยัง ว่ามันบ่ถืก เสียบบ่ถืกช่องมัน นี่ล่ะความเฒ่า ความแก่ ความชะแลชรากาล มันเฮ็ดให้หลงๆ ลืมๆ เห็นบ่ แต่มื้อวานนี่ก็ลืมปิดน้ำเด้ เปิดน้ำแล้ว หดผักแล้ว บัดลืมปิดน้ำ มันเป็นเพราะปานนี้ล่ะ คนเฒ่ามันก็นับมื้อเฒ่าไปเรื่อยนะ นับมื้อหลงๆ ลืมๆ ไปเรื่อย หูก็บ่ดี ตาก็บ่ดี เริ่มละ เริ่มเป็นไปทั่วแล้ว เห็นบ่ มันเป็นจั่งซั้นเด้โยม โอ้ย ข้อยละงึดหลาย หยุดบ่ได้ก็คือความแก่ หยุดบ่ได้ก็คือเวลา คลิปนี้ก็มาฝากให้ข้อธรรมจักนิดจักหน่อยหนึ่งว่า มีพระรูปหนึ่งนี่ล่ะ ไปเห็นโยมไปไหว้ศาลพระภูมิ เห็นโยมไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ไปบอกว่า บอกกูๆ มึงๆ กับโยมนะ เว้าคำหยาบ ไปห้ามเขา ไปบอกเขา มันบ่ถืก ว่าซั่นว่า หลักพุทธศาสนาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นว่า แต่ก่อนอาตมาก็มีทิฐิกันล่ะ ไปเว้าบอกโยมคือกันล่ะ เอาไปเอามาปุ๊บ ไปบอกได้เขาก็บ่เฮ็ดตาม เพราะหยังโยมพ่อโยมแม่ เพราะว่าพระนี่อยู่อาศัยญาติโยมก็เด้ ปัจจัยสี่ คันโยมบ่มา โยมบ่ใส่ก็บ่ได้กินบ่ได้ฉัน และตัวเองก็บ่ทัน บ่ปฏิบัติ บ่ได้เป็นอรหันต์ บ่ได้เป็นผู้วิเศษ บ่ได้เป็นผู้เลิศมาแต่ไสนะ ไปบอกเขา เขาบ่เชื่อ เขาก็บ่ค่อยฟัง สิว่าแต่เจ้าของห่มผ้าเหลืองแล้วสิไปบอกคนนั้นคนนี้เฮ็ดตามศาสนาจั่งซี้ซี้เด้อ บ่ได้ดอก เพราะว่าคนในโลกนี้เนี่ย สังคมนี้ เขาบ่ได้เห็นพระธรรมเบิดทุกคนเด้ สิให้เป็นแบบเดียวกันเบิดเป็นไปบ่ได้ แม้แต่พระก็คือกัน สิเป็นแบบเดียวกันก็บ่ได้ แต่ละวัดบ่คือกัน เอาง่ายๆ พุทธเจ้าได้ว่า ใครจะทำอะไรเนี่ย เอาที่สบายใจ ศาสนาพุทธไม่สอนให้คนมาสักการะมาบูชา บ่ได้สอน แต่สอนให้คนสักการะบูชา แต่บ่ได้บังคับเด้ ศาสนาพุทธไม่ได้บังคับให้คนมาสักการะบูชาสิ่งที่ควรบูชา ไม่ได้บังคับนะ แต่ศาสนาพุทธสอนให้คนเคารพบูชาในสิ่งที่ควรบูชา ฟังให้ดีนะ คือพุทธเจ้าบ่ได้บังคับ เนี่ย ท่านจะฟังหรือไม่ฟัง เจ้าสิฟังหรือบ่ฟังก็ตามเจ้า เพิ่นมาเทศน์ เพิ่นมาโปรด บ่ได้บังคับเด้ เนี่ย เจ้าต้องฟังเด้อ ข้อยมานี่ บ่ได้บังคับซ้ำ ศาสนาพุทธไม่ได้บังคับ แต่ศาสนาพุทธสอนให้คนเราเว้นความชั่วกระทำความดี แค่นั้น ศาสนาพุทธสอนแค่นั้น เห็นบ่ แต่ทรงบัญญัติโอวาทให้กับภิกษุผู้ที่เป็นสมมุติสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย อยู่ในวินัย ทรงบัญญัติแล้วอยู่ในวินัย อยู่ในขอบ อยู่ในเขต ทรงบังคับ เฉพาะสมณะ ผู้ที่อยู่ในเพศบรรพชิตเท่านั้น บังคับให้อยู่ในระบบวินัย ระบบระเบียบแบบแผนอันดีงาม บ่ให้แตกแถว พุทธเจ้าบังคับอยู่ การวินัยคือการบังคับล่ะ ข้อบังคับ กฎระเบียบ กระทรวงทบวง หมู่นี้เพิ่นบังคับ คันคำว่าวินัย ตำรวจก็มีวินัย ก็อยู่ในวินัยของตำรวจ ทหารก็อยู่ในวินัยของทหาร พระก็อยู่ในวินัยของพระ เห็นบ่ ทุกคนมีวินัย โยมก็อยู่ในวินัยของโยม วินัยของโยมคือหยัง โยมก็สิฮู้ตัวว่าเฮ็ดหยัง ตื่นขึ้นมาเฮ็ดหยัง ต้องไปทำงานเลี้ยงชีพ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน นั่นคือวินัย ต้องหน้าที่ ทำหน้าที่ของเจ้าของ รับผิดชอบในครอบในครัว นั่นก็เป็นวินัยของเขาคือกัน พวกเขาก็มีวินัย สิไปก้าวก่ายญาติโยม สิไปปริพาสญาติโยม สิไปบังคับญาติโยม อันนั้นผิดหลัก ผิดหลักคำสอนของพระศาสดา เพิ่นบ่ให้บังคับญาติโยม เพิ่นบ่ให้ไปด่าโยม บ่ให้ไปปริพาสโยม บ่ให้ไปถือทิฐิกับบุคคลนั้นบุคคลนี้นะ บ่ให้ไปถือทิฐิ มานะ ถือตนถือตัวนี่ก็บ่มี แต่ว่าส่วนมากคนมันสิหลง เหตุที่หลงเพราะหยัง เพราะยังมีกิเลสอาสวะอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้คนหลง หลงไปตามอารมณ์ที่ปรุงแต่ง เห็นปะ หลงไปตามความคิด คิดว่าเฮ็ดนั่นมันก็ปรุงแต่ง ปรุงแต่งขึ้นมาก็เป็นอารมณ์ ตามอารมณ์ เฮ็ดตามอำเภอใจ เห็นบ่ มันเกิดเรื่องเกิดราวอยู่ซุมื้อนี้ก็เพราะว่าทำตามอารมณ์ตัวเอง หลงตัวเอง ลืมความประมาท มันก็เลยพลาด มีเรื่องมีราวอื้อฉาวกันทั่วโซเชียล ก็เพราะว่าคนที่หลงลืมสติ ลืมตัวเอง ไม่มีสติ เห็นบ่ มันก็เลยเกิดความเสียหายเกิดขึ้น ถามว่าศาสนาเสียหายไหม ไม่เสียหาย ศาสนาเสื่อมไหม ศาสนาไม่เสื่อม ยังอยู่คู่ฟ้าทั่วจักรวาลนี้ ยังเป็นศาสนาพุทธเหมือนเดิม ไม่มีการเสื่อม แต่บุคคลที่เข้ามาปฏิบัติไม่ได้ บุคคลนั้นก็คือบุคคลเสื่อม ก็กลายเป็นคนพาลไป ไผที่บวชมาแล้วบ่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย พระพุทธเจ้าบอกว่า บุคคลนั้นปิดประตูสวรรค์ เปิดประตูอบาย นี่เพิ่นบอกซั่น เพิ่นบอกจั่งซั้น สิ่งที่เราจะทำก็คือสิ่งที่ทำตัวให้เป็นผู้คนที่เปิดประตูสวรรค์ มันเป็นเส้นทางชีวิตของแต่ละคนเด้ กรรมไผกรรมมัน ผู้ใดทำกรรมดีก็ไปดี ผู้ใดทำกรรมบ่ดีก็ไปบ่ดี แต่เราไม่มีหน้าที่ไปสาปแช่งคน ไม่มีหน้าที่ไปด่าคนนั้นปริพาทคนนี้ ไม่ใช่วิสัยของสมณะ วิสัยของสมณะ ท่านบอกว่าให้มีความเคารพในพระธรรมหนึ่ง แล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักกาลเทศะ การไปการมาอะไรประมาณนี้ อ่อนน้อมถ่อมตน นั่นคือวิสัยของสมณะ วิสัยของบรรพชิต ผู้ที่บวชมาในพุทธศาสนานี้ ยังหลงอยู่ในวัตถุ เครื่องรางของขลัง ยังหลงอยู่ ยังยึดติดอยู่ อันนั้นเรียกว่าไม่ใช่พระ เป็นอุปาทานอยู่นะ ยังมีอุปาทาน ยังมีกิเลสติดอยู่ พระไปเล่นพระ พระไปหาส่องพระ พระแขวนพระ แขวนพระคำ แต่กี้อาตมาก็เป็น ตอนที่บ่ทันเรียนน่ะ ตอนที่บ่ทันได้ศึกษาเรียนจากพระไตรปิฎก แขวนพระคำ แขวนพระคือกัน ปลัดโลกปลัดขิก พอแต่เรียนไปเรียนไปบัด ฮู้ไปฮู้ไปบัด อ๋อ มันผิดตั๊ว วางเลย วางลูกประคำ วางปลัดขิก เผาถิ่มเบิด บ่เอามาแขวน บ่เอามาใส่ เอากองไว้หม่องเดียวเดียว นั่น วัตถุทุกอย่างที่ผ่านมาชีวิตเห็นเบิด พระนั่นดีพระนี่ แล่นหาเป็นทุกข์ ว่าง่ายว่าเป็นบ้าพระเครื่องว่ะ ช่วงระยะหนึ่ง ต้องพบต้องเจอ พอเฮาเรียนถึงแล้วเนี่ย มาเรียนศึกษาเนี่ย อิทธิบาทสี่ แล้วก็โลกธรรมแปด พวกนี้ล่ะ อริยสัจสี่ พุทธเจ้าสอน